สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ มื้อนี้ก็ออกมาอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าครับผม ออกมาเฮ็ดเมนูกินข้าวเที่ยงแซ่บๆอีกแล้วครับผม มื้อนี้แม่สิอ่อมม้ามครับ พอดีได้ม้ามแช่แข็งมาครับผม ไปซื้อเนื้อมาก้อยบัดถึงวันพระครับผม บ่ได้เนื้อซ้ำ อยากมาหลายมื้อบ่ได้กินอีกมื้อนี้ก็ได้โอ้ยครับ
สิซื้อมื้อใดมีแต่วันพระ
<laughs> ครับก็เลยได้ม้ามแช่แข็งมาครับผมม้ามงัว อ่อมครับอ่อมมาเลยแม่เต็มหม้อไปเลยนี่ครับผม โลครึ่ง ม้ามครับผม อ่อมใส่ผักอีเลิศครับผมผักอีเลิศ หรือว่าใบชะพูครับผมมีผักแพรวหน่อยหนึ่งครับผมข่าอ่อน ใส่ผักชีลาวนะผมแม่
เบิ่งก่อน
อ๋อใส่โรสนี่ใบพงสุรสก็ใส่นี่มันจังแซ่บนี่
ใส่ก็
นี่ครับมันนัวใบพงสุรส เมนูแซ่บๆนี่ครับใบพงสุรสออกมากินทุกมื้อครับผมนี่ทั้งลวกกินกับตำมะฮุ่งทั้ง ต้มเห็ดน้ำซุปครับผม
เดี๋ยวก็แตกออกเรื่อย
เออแห้งกินแห้งแตกเด้ นี่ครับ โอ้ยน้ำลายแตกจวดๆครับผมหิวข้าวแล้วจักโมงแม่นเที่ยงกว่าแล้วบ่
เที่ยง
เดี๋ยวตำตำบักยมก่อนตำบักยมกินส้มก่อนจะกินข้าว ออเดิร์ฟออเดิร์ฟก่อนนี่ครับ อ่อมม้ามงัวมันสิเป็นข้นๆอ่อนๆถือใจอุ้ยดอก เพิ่นอ่อนเขียวเพิ่นเนาะ ใส่ข้าวคั่วนำครับผมหอมๆนี่ครับเดี๋ยวให้แม่หั่นแล้วก่อน ออกมาเฮ็ดเถียงนาคือเก่าแล้วครับผมยังบ่แล้วง่ายครับมื้อที่สามแล้วมื้อนี้ก็ เอาออกมากินข้าวกินน้ำอยู่ไร่อยู่นามันอยากแซ่บครับผม
ตำเครื่องปรุงไว้แล้วได้
บ่เดี๋ยวสิเอาออกตำบักยมก่อนซั่น แม่ตำเครื่องไว้แล้วบ่ โอ้เครื่องครับนี่ แดงอ่องต่องเลยครับผมมีตะไคร้ครับผมมะพริกครับ ใบมะกรูดครับผม เอาเดี๋ยวเอาออกเดี๋ยวตำบักยมกินส้มก่อน นี่ครับเรียกน้ำย่อยก่อนครับผมตำบักยม ยมสดๆนี่ครับ อืมพริกเข้าตา หาเม็ดครับผม จวดๆเลย ยมลงไปครับบาดนี้ น้ำลายแตกสวดๆเอาอีกจักหน่อยก่อน นี่ครับ ตำบักยม เมนูเรียกน้ำย่อยครับผม กินส้มก่อนกินข้าวนี่แซ่บปานยังครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตำก่อนครับ อืมนี่ครับเสร็จไปที่เรียบร้อยครับผม เมนูออเดิร์ฟออเดิร์ฟ อืม ในการในการครับผมนี่ละ กินส้มก่อนจะกินข้าว ตำบักยมคืออยากแต่ส้มครับช่วงนี้บ่ตำบักหุ่งก็ตำบักยม อืม สุดยอด เถียงหน้าเข้ากับใกล้แล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวเห็นเมนูต่อกันครับ เก็บลูกโดดสดๆครับผมจากเถียงหน้าเฮานี่ไปใส่ขัวเลย ใส่อ่อมม้าม โอ้คักคักคักสดๆจากต้นเลยเลยนี่นี่ครับโอ้หน่วยแดงๆนี่ <coughs> โอ้ได้กินย้อนได้นี่ ขึ้นโดยแบบบ่ได้ปลูกเลยครับขึ้นเองธรรมชาติ <laughs> หมดแล้ว ได้สามสี่หาหน่วย นี่ครับ ลูกโดดเฮาเอามาอยู่บ่แม่ ไปวันนี้ข้างหม้อแล้วครับผม
ไปกัน
ข้างหม้อแล้ว นี่
เดี๋ยวเอามัน
เดี๋ยวล่างพริกเอามาใส่ครับผมวันนี้ พอใส่เครื่องใส่ลูกโดดใส่หยังลงไปแล้วก็คนครับผม ผมมีข้าวครับข้าวอ่อนเนื้อลายครับข้าวอ่อนอยู่รังเกียงหน้าเท่านี้แหละครับแม่ปลูกไว้แต่ปีกายนี่ ให้มันอ่อนอยู่ เอาเอาสิขัวไปเรื่อยๆครับผมขัวจนมันสุก แล้วก็จังปรุงครับผมเอารอชมกันครับผม อ่อมม้ามครับผมแล้วก็สิตำแตงบ่แม่
อืม
โอ้ลืมเอาหอยดองมาเนาะตำแตงหอยดองนี่โอ้ยบ่มีทีบแล้วครับผม
อืม
ขั้นตอนการปรุงครับเมื่อกี้นี้ใส่ปลาแดกลงไปครับผม ขัดของนิดหน่อยครับ <laughs> คายบติดครับผมใส่ปลาแดกลงไปแล้ว ผงชูรสครับ ผงชูรสน้ำปลาครับผม หยดทอง แซ่บอยู่ได้ครับน้ำปลานี่ ครับ ข้าวคั่วครับผม คั่วลงไป อีกบวงหนึ่งครับข้าวคั่วนี่ หอมๆครับแล้วก็เฮ็ดให้น้ำข้นไว้น้ำ นี่ครับ เอาข้นครับผมมาทีนี้ อืมกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับผม หอมเครื่องหอมตะไคร้ครับใบมะกรูด ข่าอ่อนครับผมที่แม่ตำใส่แต่แรก นี่ครับ เอาการครับผม รอเดือดจักหน่อยครับผมแล้วก็เติมน้ำอีกนิดนึง ก็ได้การแล้วครับเอาทีนี้ เร่งไฟครับเร่งไฟตอนนี้ก็บ่ายกว่าแล้วหิวแล้ว เติมน้ำลงไปนิดนึงครับผม รอเดือดอีกรอบครับผม มามันอยากสุกยากหน่อยหนึ่งครับผมข้างในมันก็ยังสิเป็นเลือดซึมๆออกมาอยู่ครับนี่ครับสังเกตเบิ่ง นี่ครับ เอารอน้ำเดือดอีกจักหน่อยครับผม ไฟก็กำลังเดือดสุสะสุสะแล้วตอนนี้ แม่ก็ย่ำหมักแตงเตรียมไว้ตำแล้วทางนี้ นี่ครับ ผักเฮาก็เต็มเต็มเลยครับผม ใส่ทั้งผักชีลาวครับผมผักอีเลิศ หอมชีครับหอมบัว ใบผงชูรสใส่น้ำ
แต่ร้านยาหมิ่งเรามีขายนั่นแหละต่อเราเขาจะขาก่อนหกทุ่มอ่ะ
โอ้มันแช่เย็นมันก็บ่แซ่บแล้วเนาะ
แล้วไอ้เขาขาก่อนก็ก่อนที่ถึงวันพระนะ
<laughs> จักแล้ว
มากมากตายเลือกไอ้หัวข้ามโพดเออขาหัวข้ามโพด
นี่ครับได้การแล้วป่ะนี้ เดือดแล้วเอาผักลงเลยป่ะนี้ นี่ครับ อืม ผักหลายๆอย่างครับผมลงไปเลย โอ้ยสะใจ แต่ผักนี่ก็ล้นหม้อแล้ว ครับ เอาแบบแข็งๆเลยคุยเข่าแซ่บๆนี่ครับ บ่ต้องเฮ็ดน้ำหลายครับเฮ็ดน้ำเพราะเอาเจาะนี่ครับผม คุยข้ามเข่าไปทีนี้ เมื่อเท่านั้น โอ้ยลงไปหอมผักอีเลิศขึ้นมาเลยครับผม นี่ เอารอผักสุกจักหน่อยครับผม รู้เรื่องบาดนี้ นะครับแซ่บๆน้ำกันครับผมบาดนี้โอ้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ครับ
เป็นไม้ด้วยสะ
ตำมักแตงครับผมอ่อมม่ามอ่อมม่ามตำแตง วันนี้ เมนูง่ายๆครับผมอยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง นี่ครับ สมพักยายขั้นเองครับผมวันนี้ สดร้อนๆข้นๆจ้ำเขาบุ๋ยรสเอาอุ้ยสดบังดูเป็นยังไง <laughs> แซ่บคือเก่า
หมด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  ร้อนมากมันเจ็บแขวด้วยเนาะ
เออ อ่อนเขียวอยู่ดอก <laughs> อืมเอาหน้าบายบาย อืม รายการอยู่บ่ ไปซื้อเนื้อวันศีลบ่ได้เนื้อเลย
ขอเป่าก่อนเด้อ
<laughs> เออฮ้อนเด้ <laughs> เคลียร์โต๊ะก่อนครับผม ออเดอร์ไปแล้วเมื่อกี้นี่ตำบังยมแซ่บๆเหรอ
ได้ระบบ ดีระบบ
ยังเผ็ดหมักยุ่มอยู่
เฮ็ดบังยมอยู่ <laughs> อืมบาทนี้
พอดีบอกเป่าแล้วได้เมื่อกี้นี่
อืม
หอมพระอีเลิศเนาะ
ก็ก็คืออันอมนองงัวเนาะ
คือเนาะ หอมพระอีเลิศเด้คือออมน้องงัวเลยนะครับบาทที่นี้เอา มาครับบาทนี้ลงมือกินน้ำกันแซ่บๆ มาแซ่บๆนำกันพี่น้องบาดนี้ สดตำหมักแตงแม่ถึงบ่ตำหมักแตง
เริ่ม
ข้าวติดมือขนาด อืมคำแรกก็มาหินแล้วเนาะ
ลมฮ้อนโทษ
สดอ่อมม้ามครับผม นะแซ่บๆฮ้อนท้องตำบักย่อมอุ้ยวะ นี่ครับ
มันมีบ่มีแนวรองคอบ่คืออื่นคือ มีอยู่บ่
เรื่องใต้ดี เข้าเด็ด
ลองมาบ่
อืม